อันนี้จะเป็นโซนต้นน้ำค่ะ ก็จะ เดี๋ยวนี้เกษตรกรก็เริ่มมีความรู้เรื่องการพัฒนากาแฟมากขึ้นเงี้ยค่ะ ก็จะมีการดูแลฟาร์มจัดการฟาร์มเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นอะไรบ้างนะ สวยเนี่ย นี่บลูมาแล้วใช่
เป็นแบบกาแฟแล้วก็ sparkling ครับแล้วก็นี่เป็น signature coffee ครับ
ไม่รู้ว่าท่านนายกชิมได้หรือเปล่ามีให้ชิม อันนี้จะเป็นแบบ แล้วก็ สวัสดีค่ะ
ขอมองกล้องนี้หน่อยนะครับ มองที่ผมนะครับ เอานะครับทุกท่าน1 2 3ยิ้มนะครับ ขอรอยยิ้มนิดนึงนะครับ1 2 3ยิ้มนะครับ1 2 3 3อีกหนึ่งรอบนะครับยิ้มนะครับ1 2 3เชิญกล้องอื่นได้นะครับกล้องอื่นได้นะครับ
ค่ะได้ใช่ปะไม่รอแล้วนะ ผ้าพันคอ ป้าย100%ค่ะสีธรรมชาตินะไม่อยู่นะ ใส่ไม่เข้า มันลงปะมันลงปะลงค่ะลงค่ะลง
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะขออนุญาตรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการรายงานในเรื่องของการล้อมวงคุยกับนายกนะคะโดยวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากทางด้านของคณะรัฐมนตรีกับท่านนายกนะคะภายในงานที่ชื่อว่า Amazing Northern Coffee
วันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกได้มีการ อยากจะเชิญผู้ประกอบการทางด้านโรงแรมนะครับที่ได้รับผลกระทบทางด้านอุทกภัยที่ผ่านมามาให้ข้อมูลนะครับมา บอกกล่าวกันว่าที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราได้รับผลกระทบอะไรบ้างนะครับการจัดงาน วันนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะเป็นการกระตุ้นอย่างหนึ่งก็คือชูผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของภาคเหนือก็คือเรื่องของกาแฟ สวนนะครับหลายๆไร่ที่มาร่วมแล้วก็หลายๆภาคส่วน อะไรที่พวกเราขาดแล้วก็อยากจะได้แล้วก็อยากจะให้ภาครัฐช่วยผมเองในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็พร้อมที่จะเป็นสื่อกลางนะครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ บอกเสียงเพราะนี่เขินเลยนะคะร้องเพลงเพี้ยนทุกทีนะคะ ก็สวัสดีนะคะ ผู้ประกอบการนะคะ ทางด้านของกาแฟนะคะทั้งโรงแรมนะคะ แล้วก็ด้านท่องเที่ยวต่างๆนะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่มาคุยกันในบรรยากาศสบายๆ ทุกท่านบอกว่าไม่สบายเหรอตึงเชียวเครียดนะ เราไม่ต้องเครียดนะคะอาจจะกล้องเยอะนิดนึง แต่ว่าขอให้คุยกันแนวว่าเราคุยกันกลุ่มเล็กๆนะคะ สามารถแจ้งได้นะคะว่าอะไรคือปัญหาที่เจออยู่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกที่โฟกัสมาในเรื่องของกาแฟเนี่ยคิดเลยว่าถ้ากาแฟเนี่ยถูก ส่งเสริมเยอะๆขึ้นโดยรัฐบาล มันจะสามารถเป็น product ที่สร้างชื่อให้กับเราได้นะคะยิ่งล่าสุดนะคะไปประชุมที่เปรูมานะคะประชุมเอเปกเนี่ย เข้าไปในร้านนะเวลาเขาเห็นเขาเขียนว่าเป็นกาแฟที่ทำจากเปรูเลยเนี่ยคืออยากซื้อเลยนะคะคือยังไม่ทราบด้วยว่ายี่ห้ออะไรแล้วก็จริงๆเป็นคนไม่ดื่มกาแฟเพราะคึกมากอยู่แล้วนะคะแต่ว่าคือจริงๆชอบกลิ่นแล้วก็อยู่ในบ้านที่มีคนในครอบครัวดื่มกาแฟมาตลอดเพราะฉะนั้นเรื่องกลิ่นคือชอบมากแล้วเวลาถ้าชวนไปร้านกาแฟเนี่ยก็คือ enjoy แบบบรรยากาศอยู่แล้วแต่รู้สึกว่าเหมือนทานแล้วตัวเองรู้สึกว่ามันขมหรืออะไรแบบนี้นะมันยังไม่ adapt ในการกับกาแฟแต่คิดว่า ตอนที่ทำโรงแรมอะค่ะก็ได้มีการรับซื้อกาแฟจากของทางเหนือนี่แหละไปขายที่โรงแรมตัวเองนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันมี variety เยอะมากเพราะตอนนั้นเขาก็เอามาให้เลือกเหมือนกันเลือกโดยการดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นต่างๆเนี่ยของไทยมันค่อนข้าง unique เลยนะคะแล้วบางอย่างเนี่ยมีน้อยมากๆและผลิตได้น้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคิดว่าถ้าตอนนี้รัฐบาลช่วยกันส่งเสริม เขาเรียกว่าอะไรชุมชนกาแฟทั้งหมดมาคุยกันและบอกปัญหาและบอกความต้องการเนี่ยคิดว่ารัฐบาลน่าจะสนับสนุนได้ถูกจุดนะคะเพราะไม่งั้นเราพูดขึ้นมาหนึ่ง product เราก็ไม่ทราบแล้วว่าจะสนับสนุนก็คือสนับสนุนอะไรก็ไม่ทราบเนี่ยเราจะได้รู้เลยว่า ต้องทำอะไรบ้างตรงไหนควรจะเพิ่มตรงไหนควรจะลดตรงไหนควรจะ สนับสนุนเพิ่มเติมอะไรมากกว่านั้นอีกนะคะวันนี้ก็อยากฟังจากทุกๆท่านนะคะที่มีประสบการณ์โดยตรงมาแชร์กันว่าคิดว่าเจอปัญหาอะไรบ้างรัฐช่วยอะไรได้บ้างอันนี้ก็เอาให้ตรงประเด็นกันเลยว่าเป็นยังไงนะคะ
ชาวกาแฟกำลังเจอปัญหาอยู่คือหนึ่งเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าครับเพื่อปลูกพืชเชิงเดี่ยวไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดขิงหรืออะไรก็ตามแต่นะครับซึ่งการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยก็จะเป็นการตอบสนองกับอุตสาหกรรมอาหารที่กำลังเติบโตอย่างมากใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วปัญหาที่มันตามมาจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวมากมายครับอย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดก็คือการทำให้ป่าไม้เสื่อมโทรมครับป่าไม้เสื่อมโทรมแหล่งน้ำเป็นพิษแหล่งน้ำลดลงอย่างเงี้ยนะฮะอันดับต่อมาก็คือน้ำท่วมครับเนื่องจากพื้นที่ป่าซับน้ำลดลงเราก็ได้รับปัญหาน้ำท่วมทุกๆปีมากขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับโดยเฉพาะในภาคเหนือเราตอนนี้ก็เจอที่ภาคใต้ที่เช่นเดียวกันใช่ไหมฮะอันดับต่อมาครับคือไฟป่าครับพอเราไม่มีต้นไม้ที่ให้ความชื้นรักษาความชื้นในพื้นที่ปลูกหลายๆพื้นที่เนี่ยนะฮะไฟป่าที่เป็นอาศัยความแห้งแล้งแล้วก็ลามเข้าเรื่อยๆเนี่ยก็เข้าสู่พื้นที่ปลูกกาแฟครับซึ่งกาแฟที่เราปลูกกันไว้ 4-5 ปีหรือ 10 กว่าปีก็ตามก็จะถูกพังทำลายทันที เกษตรกรหลายๆท่านก็หมดอาชีพ ย่อท้อต่อการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยนะฮะ ปัญหาต่อมาครับคือจริงๆเรื่องคุณภาพกาแฟครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของป่าอย่างเดียวครับมันจะมีเรื่องของสายพันธุ์ครับมีเรื่องของการดูแล farm management มีเรื่องของการพัฒนาการปลูกการดูแลต้นกาแฟต่างๆนะฮะถ้าในนานาชาติที่เขากำลังพัฒนาเรื่องกาแฟอย่างจริงจังเนี่ยเขาศึกษาเรื่องพวกนี้อย่างจริงจังโดยเฉพาะการเกษตรในแต่ละภูมิภาคซึ่งภูมิอากาศภูมิประเทศแตกต่างกันใช่ไหมฮะแต่ในบ้านเราเนี่ยการศึกษาเรื่องพวกนี้มันยังค่อนข้างสเปะสปะครับคือทำโดยหน่วยงานหลายๆหน่วยงานซึ่งไม่เกิดการ integrate เข้าหากันทำให้ความรู้ต่างๆครับมันยังไม่เป็นทิศเป็นทางที่ถูกต้องเราเลยอยากจะนำเสนอว่าถ้าเป็นไปได้บ้านเรามี Coffee Research Center สักหนึ่งที่ครับที่รวบรวมข้อมูลเหล่านี้รวมไปถึง จัดแจงให้มันถูกทิศถูกทางเหมาะสมกับพื้นที่บ้านเราภูมิอากาศบ้านเรามันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่จะ ก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและก้าวกระโดดครับ
ก็ในแง่ของภาคผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมโรงแรมนะคะก็มองดูว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกดีใจก็คือขอบคุณรัฐบาลชุดนี้นะคะใน1ปีที่ผ่านมาเนี่ย จากแต่เดิมพูดไป8ปี10ปีเชียงใหม่ค่อนข้างจะ ขาดซึ่งโอกาสนะคะในการที่เราจะ บูรณาการเรื่องของภาคการท่องเที่ยวจากความช่วยเหลือของรัฐบาลกลางนะคะแล้วก็ในแง่ของ ตัว ปัญหาอุปสรรคก็คงจะไม่ได้พูดถึงมากนะคะแต่ว่าอยากจะมองเห็นว่าจากที่รัฐบาลให้ความช่วยเหลือนะคะโดยเฉพาะในไตรมาส 4 ใน 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าขอบคุณมากๆที่จัดกิจกรรมค่อนข้างเยอะเพื่อกระตุ้นนะคะเพราะว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่เราฟื้นฟูจากภาคการท่องเที่ยวพอดี
นายกก็เรียบร้อยค่ะขออนุญาต
ค่ะ ขอเริ่มทีละเรื่องแล้วกันนะคะ อย่างเรื่องของกาแฟเนี่ยค่ะเมื่อกี้ท่านรองนายกประเสริฐนะคะ เป็นรัฐมนตรีDE ด้วยนะคะรับทราบนะคะเรื่องสัญญาณการสื่อสารนะคะเดี๋ยวนี้จะกลับไปดูให้นะคะว่าเป็นไงแต่ไม่เป็นของเชียงรายเนาะแล้วถ้าของจริงๆของเชียงใหม่ยังไงติดต่อทางผู้ว่าก่อนได้ยังไงเราก็ทำเราก็ยินดี support อยู่แล้วนะคะ เห็นด้วยมากๆเลยว่ากำลังคิดอยู่เมื่อกี้นั่งนึกภาพไปด้วยนะคะว่า ของเชียงใหม่เองที่ป่าถูกทำลายไปเยอะเนี่ยวันนี้เราก่อนหน้านี้เราได้ประชุมเรื่อง PM 2.5 มานะคะเพื่อจะเป็นการรับมือแล้วก็พยายามลดการเกิดการเผาให้ได้มากที่สุดนะคะมีทั้ง แรงจูงใจนะคะมีทั้งในเรื่องของการป้องกันเมื่อกี้ก็ไป เจอกับหน่วยป้องกันมานะคะ แต่การปลูกป่าเพิ่มเนี่ยแน่นอนว่าต้องใช้เวลานะคะแต่อันนี้ก็จะติดต่อของทางกระทรวงเกษตรด้วยให้ดูว่าพอมีอะไรบ้างไหมที่มันยัง support ได้แต่ที่สำคัญเนี่ยที่เมื่อกี้เห็นเลยว่าดีมากๆเนี่ยคือก็อยากจะให้เพิ่มในเรื่องของ R&D ในเรื่องของกาแฟว่าเราสามารถ adapt ไปปลูกตรงไหนได้อีกไหม อันนี้แบบขอให้ทางคนที่เก่งวิทยาศาสตร์เนี่ยดำเนินงานเรื่องนี้ต่อนะคะคิดว่าอยากจะสนับสนุนเรื่องนี้เพราะว่าจริงคิดว่ากาแฟ ของเราเนี่ยที่ไปประกวดมากมายตัวดิฉันเองเนี่ยก็ได้ยินมาตลอดนะคะตอนที่ทำซอฟต์พาวเวอร์ก็ได้คุยกับวงการกาแฟเยอะแล้วก็มีคนมีความสามารถอีกเยอะมากตั้งแต่เริ่มปลูกตั้งแต่เริ่มทำ art ทุกอย่างเนี่ยมันมี Product อีกมากมายแค่เมื่อกี้เจอไม่กี่ร้านตรงข้างหน้าก็เห็นแล้วว่า Product เรามันดูขายได้แน่นอนอันนี้ไม่ได้เชียร์กันเองนะคะเพราะว่าเห็นเราก็เห็น Product มารอบโลกอยู่แล้วแล้วได้เห็น Product ของเรามันดูน่าขายอ่ะมันดูแบบว่าถ้าต่างชาติมาเห็น มันได้แน่นอนนะคะอันนี้ถึงคิดว่าเป็น ซอฟต์พาวเวอร์จริงๆแน่นอนของคนไทย เรื่องของ ภาษีนะคะแล้วก็กฎหมายที่มีมายาวนานเนี่ยจะบอกเลยว่าไม่ใช่แค่เรื่องนี้ <laughs> อีกหลายเรื่องมากๆนะคะที่เป็นกฎหมายที่แบบ30 ปี up อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีเนี่ยพอเราเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนเร็วพอมันอยู่ในยุคของดิจิทัลจะไป AI แล้วเราจะลงเซมิคอนดักเตอร์แล้วเราจะไป Data Center แล้วเนี่ยกฎหมายบางอันมันไม่ apply จริงๆนะคะอันนี้ก็จะทำจะ raise เรื่องขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวในสภาก็ว่ากันต่ออีกทีนึงในเรื่องนี้นะคะจำเป็นมากๆเรื่องของภาษีต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะขอหาข้อมูลเพิ่มหน่อยว่าเอ๊ะแล้วราคากลาง ของกาแฟจริงๆเป็นยังไงกำหนดยังไงอันนี้ขอไปหาความรู้เพิ่มอีกหน่อยเพิ่มหน่อยนะคะแล้วก็จริงเพราะว่าไม่อยากจะเซตราคากลางหรือว่าสัญญาอะไรไปแล้วเกิดความไม่พอใจ ใน community นี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ sensitive แล้วก็ไม่แน่ว่าอาจจะต้องขอเชิญคุยกันเพิ่มเติมนิดนึงเพื่อจะทำเรื่องนี้ให้มันจริงจังขึ้นนะคะเพราะว่ามองเห็น potential ของกาแฟจริงๆนะคะโอเคก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้รับเองจดเองนะเพราะฉะนั้นนะคะอยากทำต่อเพราะว่ารู้สึกว่า ต้องดีสิต้องดีมันต้องเป็น product อีกอันหนึ่งที่ work นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่วันนี้มาแชร์ ของท่องเที่ยวค่ะก็ได้ยินแล้วก็ดีใจนะคะว่าทางรัฐบาลมีส่วนช่วยให้เกิดการเยียวยาขึ้นแล้วก็กลับมาได้มากขึ้นนะคะเราเน้นอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆภาคเหนือเนี่ยตอนที่น้ำท่วมเข้ามาโดยเฉพาะเชียงรายนะคะที่โดนโคลนที่ได้ไปดูมาเองนะคะก็รู้สึกเลยว่าโอ้โหโดนหนักมากจริงแล้วก็
เรื่อง Green Hotel ก็คือททท.กำลังทำอยู่ ใช่ครับททท.กำลังทำอยู่ที่เป็น SDG ตอนนี้พวกเราในภาคของการท่องเที่ยวที่เป็นภาคของโรงแรมนะครับได้ร่วมกับททท.ได้ทำแล้วแต่เป็นพื้นฐานของการทำ Green Hotel แต่ภาพของรัฐบาล ราชการที่จะอนุญาต การได้ Green Hotel มีแค่หน่วยงานเดียวที่มีผู้ตรวจแค่4คน ปีหนึ่งสามารถตรวจได้แค่60โรงแรมที่พวกเราสำรวจมา
หน่วยงานอะไรนะคะ
หน่วยงานเป็นของ กรมทรัพย์นะฮะกระทรวงทรัพย์แล้วก็
กระทรวงทรัพย์กระทรวงทรัพย์อ๋อ
เป็นหน่วยงานที่มีกรรมการแค่4ท่านแล้วก็มีงบประมาณจำกัด
เหมือนว่าจะเสร็จปี 65 เหมือนว่าจะมีติดขัดตรงไหน ถ้าเกิด ตรงนี้เนี่ยถ้าโครงการ สำเร็จนะครับ ผมเชื่อว่าความเชื่อมั่นนะฮะของนักลงทุนเองของนักท่องเที่ยวเองนะเขาเชื่อมั่นว่าน้ำจะไม่ท่วมเมืองเชียงใหม่อีกต่อไปครับ
ครับก็ ในฐานะที่เป็นสสเชียงใหม่ด้วยนะครับก็อยู่กับมหากาพย์วันนี้มานานมากนะครับ จะผลักดันเต็มที่แล้วกันครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่มันมีปัญหาในเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนนะครับเราก็คงต้องเอาโจทย์เนี่ยมาตั้งนะครับวันนี้เนี่ยรัฐบาลอยู่ในทีมเดียวกันหมดก็จะช่วยกันผลักดันแล้วกันนะครับตั้งต้นเมื่อปีที่แล้วตั้งแต่ตอนท่านนายกเศรษฐาแล้วก็ท่านนายกแพทองธารมาก่อน คือ fill in the blank เนี่ย เอาปฏิทินกลางแล้ววีคไหนไม่มีงานหางานใส่ นะครับวันนี้เราก็เลยเห็นว่าปีใหม่ปีนี้เนี่ยภาคเหนือเราโดยเฉพาะเชียงใหม่เนี่ยมีอีเวนต์ตลอดเวลานะครับมันก็ดึงดูดคนเข้ามานะครับก็เป็นงานที่สวยงาม อย่างที่สองก็คือจังหวะเราก็เหมือนที่ท่านรัฐมนตรีบอยบอกนะครับเราเจอน้ำท่วมมานะครับรัฐบาลก็พยายามแก้ไขอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้เราจบเรื่องของการเยียวยาไปแล้วมาตรการที่เพิ่งผ่านครม.วันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านนายกก็คือในเรื่องของการ ลดหย่อนภาษีนะครับไม่เกิน 100,000 ซ่อมบ้านนะครับไม่เกิน 30,000 ซ่อมรถนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พวกท่านก็ใช้สิทธิประโยชน์ได้นอกจากนั้นยังมีในเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เตรียมไว้สำหรับปัญหาเรื่องนี้ก็คือทุกคนก็มีปัญหาในเรื่องของสภาพคล่องนะครับวันนี้เราก็เตรียมในเรื่องของซอฟท์โลนจากธนาคารออมสินนะครับเอาไว้สำหรับให้พวกท่านในกรณีที่มีความจำเป็นจะต้องเข้าถึงสินเชื่อนะครับ ผมเชื่อว่าท่านมีความพร้อมอยู่แล้วนะครับก็ประสานงานนะครับกับทางภาครัฐนะครับกับธนาคารของรัฐนะครับในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือในประเด็นต่างๆนะครับแล้วเราก็คงจะกลับมายืนอย่างแข็งแกร่งอีกครั้งนะครับประเด็นสำคัญที่สุดที่บอกก็คือในเรื่องของความร่วมมือระหว่างรัฐกับเอกชนซึ่งขอบพระคุณมากนะครับวันนี้เนี่ยภาครัฐเราผลักดันเต็มที่นะครับแล้วความร่วมมือระหว่างเราที่มานั่งกันอย่างวันนี้นะครับ มันจะสะท้อนมาเป็นกิจกรรมเป็นอีเวนท์ที่มันจะเป็นการถาวรที่เราจะเห็นว่าใน อนาคตต่อไปนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้จะวนกลับมาเป็นประจำแล้วก็จะเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพลังและความตั้งใจของท่านนายกและท่านคณะรัฐมนตรีทั้งคณะเลยค่ะขอบคุณท่านนายกมากๆค่ะ